มาถึงทางไหมเนี่ย โอ้
อย่ามาเหมาเด้อ
<laughs> อ่าหาที่จอดรถก่อนหาที่จอดรถก่อน
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวมันออกได้ว่าขั้น
นะ อ่า เจอดงเห็ด เจอดงเห็ดแล้ว อืม กิโปม <laughs> กิโปม กิโปม เฮิด เห็ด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  อืม
พอ
มีแต่เห็ด แต่เห็ดทั้งนั้นเลยนะคะ อืม นี่นี่นี่ อุ้ย ขอ หมดเด้อจ้ะ อันตลาดเพิ่นชื่อตลาดหยังจ้ะ
ตลาดกลางดงดงระแนง
ดงระแนงแม่นบ่ อืม จ้า โอเค ชื่อตลาดดงระแนงนะคะ ตลาดดงระแนง อ่ะ อะไร อุ้ย ตั๊กแตน สดๆเลยค่ะ ทางนี้ก็เป็นเห็ด เห็ดเยอะมากเลยนะคะ ช่วงนี้น่าจะเป็นหน้าเห็ด เห็ดเยอะมากเลย อืม นี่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  มักเมา มักเมา มักข้าวเมา ป๊าด <laughs> อุ้ย จานละยี่สิบพะนะ ปะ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  จานบางใหญ่คัก หนังงัวก็มีค่ะ หนังงัวก็มี อืม แบบแห้งแห้งแล้วเอาไปทุบทุบตีทุบตีได้เลยจ้ะ
เห็ดจานละร้อยจ้า
เห็ดจานละร้อยนะเห็ดนะคะนี่เห็ดเต็มไปหมดเลย นะคะ นี่ก็เห็ด เห็ดเกาะ
ล้างแล้วก็มีค่ะ ซ้ายสิไปเหี่ยว
อุ้ย ตันซ้อน <laughs> นี่ หอย รุ่นรุ่นเห็ดไว้แล้วก็มีห้าสิบบาทได้บักหลาย เขียดครับผม อันนี้หมากอีหยังจ้ะ โอ้ผักเป็น กินได้เลยแม่นบ่จ้ะนี่ อ๋อ <laughs> จ้าบ่เป็นหยัง เออ หากินยากเด้เนาะนี่เนาะ บ่ค่อยเห็นมี เดี๋ยวขากลับก่อนเดี๋ยวพี่มาอุดหนุน <laughs> อืมอันนี้ ของแปลกของแปลกของแปลก บู นิ่มก็มี นี่อันนี้ห้างใหญ่ๆ ตัวก็มี อู้อันนี้ตอตอตอ
หาเด้อห้าสิบบาทเด้อ
อืมตัวอย่างก็มี
จับเปะจับแต่จ้ากินได้ชิมได้จ้าต้มเปื่อยจ้า เล็บงวดจับงวดจ้า
อืม
ชิมบ้างได้จ้าต้มเปื่อยจ้า
<laughs>
อันนี้เป็นเล็บเป็นขาจับจ้าอันนี้เป็นหนังเป็นหางจ้า
โอ้ได้หลายถุงห้าสิบบาทนะจ้ะป๊าด ห้าสิบบาทพี่น้องได้หลายคัก มีหัวน้ำจิ้มพร้อม
น้ำจิ้มกระแทมให้พร้อม
โอ้แถมน้ำจิ้มพร้อม หลาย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 
เฮ็ดเอาไว้ไข่พังพี่แกงเด้อค่ะ
โอ้อันนี้หวายครับ เอาไว้ไปฝากผู้เฒ่า คนยายโตงได้หยังบ่เอาหวายไปฝากยาย
ท่านเห็ดบ่รู้
ยายสารแหม <laughs> อู้ไข่มดแดงกองบักใหญ่เลยนี่อันนี้จะเป็นไข่ผำมันแม่นบ่จ้ะ อืม กองเท่าใดจ้ะนี่พี่ โอ้ ยาย นี่หน่อไม้ไร่ตินี่
อืม
โอ้
หน่อไม้ไร
อืมอืม
ถุงเจ็ดบาทจ้ะ
ได้หยังแหน่ได้บักลำไยโอ้ย
น้อง
คือบ่เอาของป่านั่นน่ะบักลำไย
เอา
ยัง <laughs> ยังค่ะ เออ
เป้งดักแด้เด้อล่ะแซ่บๆเด้อ
อืม อันนี้มก อันนี้ติค่ะแม่
อันนี้มกแม่เป้งเคยออกแบบนี้
มกเท่าไหร่
แด้ห้าสิบสามหกร้อยเศร้า
อ๋อ อันนี้มกแด้ๆ
แม่นเอารวมกันได้ สามหมกเนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวซิมก่อนได้บ่
ซิมได้ซิมเลยแซ่บ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวซิมก่อนซิมแล้วสิซื้ออยู่นี่ล่ะซิมก่อนนี่เดี๋ยว <laughs> โอ
ซิมเลยแซ่บ้ แซ่บ ว่าซื้อเพิ่นปรับเด้
เฮ้ยบ่ปรับดอก
แซ่บ
สิซื้ออยู่
อืม หากินยากได้คุ้ม
อืมค่ะบ่ถือแม่ม
สามหมกร้อยเศร้าสามหมกเนาะ เอาแดดรวมน้ำได้ได้ซิมเบิ้งหมกมันแข็งบ่แล้วดักแด้ เพิ่นกับเป้งสองแด่หนึ่งค่ะกันนี่กินสองอย่าง
เฮ็ดหมกใหญ่ นี่กินเบิ่ง
พออยู่นี่มันบ่ใหญ่
เด้อ
เอออยู่นี่พอใส่
อ๋อนึกว่ามันได้หลายซ้ำนี่บ่บ่ปานนี้แม่นบ่
บ่บ่ปานนี้
อืมนี่เฮ็ดโชว์ไว้แต่ซิม
อันนี้ให้ซิม
อืม
อีนั่นเพิ่นให้ซิมมันกินหมดก็เลยเฮ็ดหัวใหญ่
เนาะแม่นอีหลี อ๋อว่าอยู่
เอาเป้งสองแด่หนึ่งเนาะ เอาหมกร้อยเศร้า
เดี๋ยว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 
กินสองอย่างเด้อ
<laughs> จัดแล้วแม่ค่ะ เดี๋ยวเบรกไว้ก่อนสั่นแป๊บนึงเด้อจ้ะ
จ้ะ
เดี๋ยวหนูขอทายก่อน บ่ปาดตะไคร้ซะอีกน้ำเนาะ
ใส่หลายฮะแล้วคนเพิ่นเพิ่นบ่มัก
เพิ่นเพิ่น นี่ปาดคือหน่วยใหญ่แท้บัก อันนี้รังผึ้ง